สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะลูกคุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่3ค่ะการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะลูกเราจะมาเข้าหัวข้อย่อยเรื่องการจัดการไฟล์ข้อมูลเกี่ยวกับไอคอนค่ะ ไอคอนนะคะหมายถึงสัญลักษณ์ที่แสดงเป็นรูปภาพอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรมอุปกรณ์หรือข้อมูลค่ะซึ่งแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้ค่ะลูก Drive Icon นะคะเป็นไอคอนที่ใช้แสดงชนิดของหน่วยขับหน่วยขับก็คืออุปกรณ์สำหรับใช้บันทึกและอ่านข้อมูลบนจานแม่เหล็กนะคะลูกนะหรือหน่วยบันทึกข้อมูลนั่นเองค่ะเช่น นี่นะคะลูกนะสัญลักษณ์นี้นะคะที่หนูจะเห็นอยู่ใน โฟลเดอร์ของถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะคะก็ PC เครื่องนี้นะคะลูกนะหรือจะเป็น PC อย่างเดียวก็ได้ค่ะ รูปภาพนี้นะคะหน่วยขับแผ่นบันทึกข้อมูลแบบแข็งค่ะ Hard Drive นะคะแล้วก็รูปภาพนี้ค่ะ หมายถึงหน่วยขับแผ่นบันทึกข้อมูลแบบอ่อนค่ะ Floppy Drive นะคะแล้วก็รูปภาพนี้ค่ะที่มีแผ่น CD อยู่ด้วยนะคะหน่วยขับแผ่น CD CD-ROM Drive ค่ะ ต่อมานะคะโฟลเดอร์ไอคอนค่ะเป็นที่ที่ใช้โปรแกรมไฟล์ข้อมูลหรือแม้แต่สร้างโฟลเดอร์ย่อยๆนะคะซึ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์หากมีการจัดเก็บไฟล์ต่างๆไว้ในโฟลเดอร์อย่างเป็นหมวดหมู่จะเป็นการจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระเบียบค่ะจะทำให้สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะโดยในโฟลเดอร์สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ย่อยๆนะคะได้ตามต้องการเลยค่ะลูกเพื่อใช้ในการแบ่งเก็บไฟล์ข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ไม่ปะปนกันนะคะ ต่อมาค่ะมาดูรูปภาพนะคะลูกโฟลเดอร์ที่เก็บเฉพาะไฟล์ข้อมูลเท่านั้นเช่นโฟลเดอร์ My Document นะคะและรูปภาพนี้ค่ะคือโฟลเดอร์ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ระหว่างผู้ใช้ที่เชื่อมต่อเครือข่ายนั่นเองนะคะต่อมาค่ะโฟลเดอร์สำหรับเก็บโปรแกรมและข้อมูลทั่วไปนะคะ ต่อมานะคะโปรแกรมไอคอนค่ะใช้แสดงโปรแกรมซึ่งสัญลักษณ์ของแต่ละโปรแกรมนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะเช่น อันนี้นะคะ สัญลักษณ์ของโปรแกรม Microsoft Word ค่ะและรูปภาพนี้นะคะสัญลักษณ์ของโปรแกรม Adobe Photoshop ค่ะ ต่อมานะคะ Document Icon ค่ะ สัญลักษณ์แฟ้มข้อมูลที่สร้างจากโปรแกรมต่างๆนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ลูกนะตัว W นะคะ สัญลักษณ์ของไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ และตัวนี้นะคะตัว X ค่ะลูก สัญลักษณ์ของไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ และรูปภาพนี้นะคะ สัญลักษณ์ของไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะลูก และรูปภาพนี้ค่ะตัว E ตัวใหญ่ๆนี้นะคะ สัญลักษณ์ของไฟล์เอกสารที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อมาค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างผังการจัดเก็บข้อมูลแบ่งเป็นระดับต่างๆ ค่ะลูก อันนี้นะคะ ระดับที่ 1 นะคะก็คือ My Computer นะคะ หรือเวอร์ชั่นภาษาไทยก็คือ PC เครื่องนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาระดับที่ 2 นะคะ อันนี้นะคะ Floppy นะคะ อันนี้ local disk ค่ะ ต่อมานะคะระดับที่ 3 ค่ะ รายงานใบสั่งซื้อนะคะ ลูกก็เป็น Microsoft Word นะคะ อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ไอคอนนะคะ ข้อมูลยอดขาย และอันนี้นะคะ ข้อมูลลูกค้าค่ะ ต่อมาค่ะ ระดับที่ 4 ค่ะ อันนี้นะคะ พอเข้ามาจากข้อมูลยอดขายแล้วก็จะมีข้อมูลสินค้าค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวก Microsoft Word ค่ะ ยอดขายไตรมาสที่ 1 ยอดขายไตรมาสที่ 2 ยอดขายไตรมาสที่ 3 หนูจะเห็นนะคะลูกนะว่าโฟลเดอร์นะคะ มีหลายโฟลเดอร์มากๆเลยลูก ต่อมาค่ะ การดูข้อมูลในโฟลเดอร์ด้วย My Computer นะคะ ผู้ใช้สามารถดูรายละเอียดที่เกี่ยวกับทรัพยากร หรือข้อมูลต่างๆในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ โดยการใช้ My Computer ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. คลิกปุ่ม Start นะคะ บนแถบงาน Taskbar ค่ะ หรือกดแป้น Ctrl ESC นะคะ 2 ค่ะ คลิกเลือก My Computer นะคะ 3 จะปรากฏหน้าต่าง My Computer ให้ดับเบิลคลิกที่ Drive นะคะ หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการดูข้อมูลค่ะ 4. ไอคอนที่ปรากฏนะคะ จะเป็นไอคอนที่อยู่ภายใต้ Drive หรือโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้เลือกนะคะ มาต่อจากสไลด์เมื่อกี้นะคะสำหรับหน้าต่างหรือ Windows ที่แสดงทรัพยากรต่างๆของ Windows XP นะคะ เช่น หน้าต่าง My Document ค่ะ จะมีส่วนประกอบเพิ่มขึ้นมานะคะ ดังนี้ค่ะ ก็จะมี Toolbar นะคะ ลูก Address Bar และก็ Task Pane นะคะ Toolbar คือปุ่มคำสั่งต่างๆ ที่มักเรียกใช้งานบ่อยๆ ทำให้สามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ Address Bar นะคะ คือแถบที่ผู้ใช้สามารถพิมพ์ตำแหน่งที่เก็บข้อมูล เพื่อเปิดดูอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อมานะคะ Task Pane ค่ะ คือส่วนที่แสดงคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ เช่น Shortcut นะคะไปยังโฟลเดอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกันหรือรายละเอียดของทรัพยากรที่เปิดอยู่ค่ะหรือข้อมูลที่เปิดอยู่นั่นเองนะคะลูก ต่อมาค่ะลูกเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 60 นะคะก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดค่ะเขาจะให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ ใครที่ทำแล้วนะคะก็ ดูวิดีโอของครูต่อไปด้วยเลยนะคะพร้อมกับเฉลยเลยนะคะถูกใส่1ผิดใส่0ค่ะหากใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะลูกนะ ก็สต็อปวิดีโอของคุณครูไว้ก่อนนะคะซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะลูกนะ มาดูกันค่ะข้อ1ข้อใดคือซอฟต์แวร์นะคะคอมพิวเตอร์โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหรือโปรแกรม Microsoft Office Word ค่ะข้อ1นะคะก็จะตอบ โปรแกรม Microsoft Office Word ค่ะ มาดูกันค่ะข้อ2ค่ะ หากต้องการพิมพ์เอกสารควรใช้โปรแกรมใดนะคะโปรแกรมระบายสีโปรแกรมประมวลคำหรือโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะคะ ข้อนี้นะคะก็จะตอบโปรแกรมประมวลคำค่ะ3นะคะเมนูใดเป็นการเพิ่มรูปภาพในโปรแกรม Microsoft Office Word ค่ะ ก็จะมีแทรกนำเข้าเพิ่มเข้ามานะคะ ข้อ3นะคะก็จะตอบ1ค่ะตอบแทรกนะคะลูกนะ ต่อมาค่ะ4ค่ะหากต้องการใช้คอมพิวเตอร์วาดภาพควรใช้โปรแกรมใด1โปรแกรมระบายสี2โปรแกรม WordPad 3โปรแกรมเครื่องคิดเลขนะคะข้อนี้ก็จะตอบ1ค่ะโปรแกรมระบายสีนะคะลูก ต่อมาค่ะเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่61นะคะลูกต่อมาค่ะ5ค่ะข้อใดเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้การวาดภาพบนเครื่องคอมพิวเตอร์สะดวกขึ้นนะคะมาดูกันเลยค่ะ1ลำโพง2คีย์บอร์ด3เมาส์ปากกาค่ะข้อ5ก็จะตอบว่าเมาส์ปากกานะคะข้อ3ค่ะลูก6ค่ะหากต้องการนำเสนอข้อมูลของตนเองผ่านคอมพิวเตอร์ควรใช้โปรแกรมใดนะคะ1โปรแกรมระบายสี2โปรแกรม Microsoft Office Word 3โปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะคะข้อ6ก็จะตอบ3ค่ะโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะคะลูก ต่อมาค่ะข้อ7ค่ะการนำเสนอข้อมูลต้องคลิกเมาส์ที่ปุ่มใดนะคะ1นำเสนอภาพนิ่ง2การแสดงข้อมูล3เปิดข้อมูลค่ะข้อ7นะคะก็จะตอบ1ค่ะนำเสนอภาพนิ่งนะคะลูกต่อมาค่ะ8ค่ะเพราะเหตุใดจึงต้องมีการจัดการไฟล์ข้อมูลนะคะ1เพื่อให้ไฟล์เพิ่มขึ้นค่ะ2เพื่อให้ไฟล์ลดจำนวนลง3เพื่อความเป็นระเบียบค้นหาได้อย่างสะดวกค่ะ ข้อนี้ข้อ8นะคะก็จะตอบ3ค่ะเพื่อความเป็นระเบียบค้นหาได้อย่างสะดวกนะคะ ต่อมาค่ะ 9 ค่ะ การจัดเก็บไฟล์ให้เป็นหมวดหมู่ควรจัดเก็บไฟล์ไว้ในที่ใดนะคะ ก็จะต้องตอบโฟลเดอร์นะคะ ลูกข้อ 2 ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 10 หากต้องการเพิ่มจำนวนไฟล์ควรใช้คำสั่งใดนะคะ ข้อ 10 ก็จะตอบคัดลอกค่ะ ข้อ 3 นะคะลูก มาถึงสไลด์สุดท้ายกันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนกันในวันนี้ แล้วของสัปดาห์ก่อนๆด้วยนะคะลูก ใครยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นะคะ อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะคะลูกนะ แล้วในวันนี้นะคะ พอไว้แค่นี้ก่อน แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านให้ครบด้วยนะคะลูกนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ